โอ้แต่มันงามเนาะพี่น้องเนาะ หงส์ก็งามลวดลายเป็นศิลปะล้านนา ศิลปะของภาคเหนือซึ่ง ทางบ้านเฮาก็สิหาพบยาก
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้อยเมืองสว่างค่ะ กับช่องจำลองลิ้นเงินชาแนลนะคะ วันนี้สาวน้อยเมืองสว่างค่ะพามาชมขบวนแห่ ยกช่อฟ้าอุโบสถค่ะ วัดเจริญศรัทธาราษฎร์ บ้านงิ้วตำบลปลาโหลค่ะอำเภอวาริชภูมิค่ะ มื้อนี้เพิ่นมีขบวนแห่นี่มาถ่ายรูปกับสาวสวยๆนะคะ ชมขบวนแห
เข้าสู่ประตูโขงของวัดนะครับ
่
ก็ ต้อง ขออนุโมทนานะครับกับ คณะญาติธรรมสู่ผู้สู่คนเด้อครับเฮา ได้มารวมกันสร้าง ได้มารวมกันก่อ นะครับ เหนือสิ่งอื่นใดเนาะวัดก็ต้องอาศัยบ้าน บ้านก็ต้องอาศัยวัด ทั้งวัดทั้งบ้าน ทั้งโรงเรียนนะครับร่วมกันเป็นบวร ในพระพุทธศาสนานะครับ ลูกๆหลานๆนะครับ ก็ต้องได้อาศัย วัด อาศัยโรงเรียน ร่วมทั้งบ้านนะครับ ซอยกันนะครับซอยกันสร้าง นะครับซอยกันสร้างนะครับ ลูกสิดีและให้ พ่อกับแม่เป็นคนหัด มีแต่เฮือนบ่มีวัดเรื่องเจริญบ่เดินก้าว
เด้อ สาธุ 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 นับว่าเป็นมงคลในวันนี้
ครับขบวนแรกก็เป็นขบวนลูก สตบริภัณฑ์นะครับที่จะยกในวันพรุ่งนี้ และขบวนที่สองนะครับก็เป็นขบวนของช่อฟ้าอุโบสถ ก็เป็นช่อฟ้ารูปสุพรรณหงส์นะครับ ก็มีอยู่ด้วยกัน5ชิ้นด้วยกันนะครับ สำหรับ สัตตบริภัณฑ์นะครับก็มีเจ้าภาพนะครับทราบว่ามีเจ้าภาพ ก็เป็นช่อฟ้ารูปสุพรรณหงส์นะครับ ก็มีอยู่ด้วยกัน5ชิ้นด้วยกันนะครับ สำหรับ สัตตบริภัณฑ์นะครับก็มีเจ้าภาพนะครับทราบว่ามีเจ้าภาพ คุณทองคายเงินคาบ
มาช่วยยกรูปเหมือนองค์หลวงปู่ขึ้นประจำแท่นเพราะว่าเราไม่ได้แห่นะรูปเหมือน อาจจะแห่เฉพาะช่อฟ้านะ จะแห่เฉพาะช่อฟ้าสำหรับรูป คนที่มีกำลังมาช่วยยกรูปเหมือนและก็สัตตบริภัณฑ์ อัญเชิญขึ้นประจำแท่น ส่วน สัตตบริส่วนช่อฟ้าทั้ง5ช่อเราก็ จะยกมีเพราะว่าเราจะเตรียมที่ยกแห่รอบอุโบสถสาม ยกไปหน้าอุโบสถเลย รูปเหมือนองค์หลวงปู่จะเตรียมไว้แล้วมีแท่นอยู่ มีแท่นแล้ว ต่อไปก็เป็นสัตตบริภัณฑ์ เราก็จะอัญเชิญ ขึ้นประจำแท่นเลยเพราะว่าเราไม่ได้แห่ คณะนางรำให้รำอยู่ถนนเลยเด้อเพราะว่าคงจะเข้ามาไม่ได้เนาะ
ขอขอบคุณทางนางรำทุกท่านนะครับ วันนี้ไม่มีเหน็ดมีเหนื่อยนะครับ นางรำรุ่นอาวุโสนะครับก็มาร่วม ในพิธีขบวนแห่สัตตบริภัณฑ์ และช่อฟ้าอุโบสถ สำหรับนางรำแต่ละท่านก็ถือว่าเป็นนางรำกิตติมศักดิ์นะครับ ไม่ต้องซ้อมใส่กันนะครับ ฟังจังหวะดนตรีแล้วเป็นหมดทุกท่ารำนะครับ ก็ขอบคุณนะครับจาก ขอเสียงปรบมือให้ทางกลองยาวด้วยนะครับ แล้วก็นางรำทุกท่านนะครับ
เพื่อสิร่วมพิธีแห่นะครับ ชุดนี้จะเป็นทีมงานช่างนะครับ ทีมงานช่างจะเป็นผู้หามนะครับ คล้ายๆ กับแบกเสลี่ยงนะครับ นะครับ ตามวรรณคดีนะครับ ตามเรื่องพระเวสสันดรชาดกนะครับ งดงามวิจิตรตระการตานะครับ สำหรับฝีมือช่างจากทางล้านนา จากเมืองลำพูน มาแห่นำกันนะครับ พร้อมกับทางพระเดชพระคุณท่านพระ อาจารย์พรหมรินทร์ รักขิตธัมโมนะครับ เจ้าอาวาสวัดเจริญศรัทธาราษฎร์บ้านงิ้วของเฮานะครับ หลวงปู่เจ้าคุณนะครับ พระมหาศิลาสิริจันโท รวมไปถึงท่านเจ้าอาวาสวัดเจริญศรัทธาราษฎร์ในมื้อนี้นะครับ สุพรรณหงส์ตัวที่ 4 กำลังจะเคลื่อนลงจากรถแล้วนะครับ โดยทีมช่างจากทางจังหวัดลำพูนนะครับ แล้วก็พี่น้องทางบ้านงิ้วเฮา แต่ตัวสุดท้ายกำลังแก้เชือกอยู่ กำลังลงรถมานะครับ ก็จะมีคณะกรรมการวัดเจริญศรัทธาราษฎร์นะครับ ที่ได้มอบหมายงานกันไว้นะครับ ให้ดอกบานเขาร่มละ นางรำจากตาเนิ้งหมู่ 9 โอ้ย มีแต่นางฟ้านางสวรรค์ ขบวนต่อกันไปเรื่อยๆ นะครับ ต่อกันไปเรื่อยๆ เลย พี่น้องชาวบ้านงิ้วครับ ปลื้มอกปลื้มใจครับ พี่น้องทางบ้านอื่นบ้านไกลก็มาหลายนะครับ ท่านตอบรับบ่ทั่วบ่ถึงก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ ตั้งจิตตั้งใจเอาบุญเอากุศลเด้อพี่น้องเด้อ ท่านผู้ใดอยู่ใกล้ฆ้องก็ลั่นฆ้องไปเรื่อยๆ นะครับเด้อ ลั่นฆ้องไปเรื่อยๆ ในระหว่างที่แห่นี่นะครับ มุยมุยไปเรื่อยๆ โลด โอ้เป็นภาพที่ ปลื้มปิตินะครับปลื้มปิตินำท่านพระอาจารย์พรหมลินนะครับ แล้วก็พ่อเสียงแม่นนนะครับซึ่งเป็น รับก้อนไปเรื่อยๆเออถ้าไปรับก้อนผมก็ได้ ทุกอย่างก้าวของครูบาอาจารย์นะครับเต็มไปด้วย บุญบารมีเต็มไปด้วยบุญกุศลนะครับ ว่าจะเป็นบุญบารมีที่ทาง พระเดชพระคุณพระอาจารย์พรหมลินนะครับได้บำเพ็ญมา บุญ พระศรีรัตนตรัยนะครับ ดลบันดาลให้พี่น้องเข้า ได้มาพบมาพ้อกันในมื้อนี้ ซึ่งบ่เป็นเรื่องบังเอิญนะครับเรื่องของบุญ บ่เป็นเรื่องบังเอิญเป็นเรื่องที่เพิ่นแต่งไว้แล้วทั้งเบิด ดลบันดาลให้พวกเข้ามาพ้อกัน มาเอาบุญเอาทานนำกันในมื้อนี้สุขสุขคน
ร่วมขบวนแห่ยกช่อฟ้าอุโบสถนะคะมื้อนี้มาเอาบุญฝากพี่น้องแฟนคลับนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องสาวในเมืองสว่างค่ะ ช่องจำลองลิ้นเงินชาแนลนะคะ สวัสดีค่ะ
กาแฟข้าวดีก็พิพัฒน์ค่ะ33 in 1กินแล้วอยู่ดีมีแห้งแข็งแรงเป็นเบาหวานเป็นความดันหายปวดเมื่อยเศร้าเบิดสุโรคผู้ใดเป็นศูนย์ร่วมโลกกินกาแฟก้าวดีนะคะ
สวัสดีค่ะ ดอกฟ้าเพชรผู้พันค่ะ เชิญชวนพี่น้องมาดื่มกาแฟเพื่อสุขภาพนะคะ กาแฟ9ดี9ดี10ดี ดื่มแล้วมีพลังนะคะ กินแล้วสุขภาพแข็งแรง อย่าลืมนะคะ